สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกันครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะมาแบ่งปัน เป็นเรื่องราวที่มาจากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่า เออเนอะทำไมไม่มีใครบอกเราแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า WhyHasNobodyToldMeThisBefore เขียนโดย DrJulieSmith ครับ เธอเป็นนักจิตวิทยาคลินิก ที่นำความรู้ความเข้าใจเรื่องสุขภาพใจ มาอธิบายให้เราฟังแบบไม่ง่าย เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟังเลยครับ จริงๆ แล้ว หัวใจของหนังสือเล่มนี้ คือการมอบเครื่องมือทางจิตวิทยาให้กับเราครับ เป็นเครื่องมือที่เราสามารถหยิบไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะกำลังรู้สึกแย่ รู้สึกสับสน หรือแค่อยากจะเข้าใจตัวเองและอารมณ์ของตัวเองให้มากขึ้น หนังสือเล่มนี้ก็มีคำตอบให้เราครับ เนื้อหาในหนังสือครอบคลุมหลายๆ เรื่องเลยครับ แต่หลักๆ แล้วจะวนเวียนอยู่กับการทำความเข้าใจ และจัดการกับอารมณ์ของเราเอง เริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดอย่างความเศร้าครับ ดรจูลี่อธิบายว่า ความเศร้าเป็นอารมณ์ปกติที่ทุกคนต้องเจอ และบางทีมันก็เป็นสัญญาณว่าเรากำลังต้องการอะไรบางอย่าง เธอสอนให้เราแยกแยะระหว่างความเศร้าปกติ กับภาวะซึมเศร้าที่อาจต้องได้รับการช่วยเหลือจากมืออาชีพ และให้เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการรับมือกับความเศร้า เช่น การกระตุ้นตัวเองให้ทำกิจกรรมบางอย่าง แม้จะไม่อยากทำ หรือการพยายามเชื่อมโยงกับคนรอบข้าง ไม่เก็บตัวอยู่คนเดียว ถัดจากความเศร้าก็เป็นเรื่องของความวิตกกังวลครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ดี ดรจูลี่อธิบายกลไกที่สมองของเราตอบสนองต่อความกังวล และให้เทคนิคในการจัดการมัน เช่น การฝึกหายใจให้ถูกวิธี การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่การค่อยๆ เผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้เรากังวล ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ได้ให้เราไปกระโดดลงไปเจอเลยทีเดียว แต่เป็นการก้าวไปทีละก้าวที่รู้สึกปลอดภัย นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เพราะหลายครั้งเราคิดว่าต้องสู้กับความกังวลแบบเต็มที่ แต่หนังสือบอกว่าแค่ก้าวเล็กๆ ก็เพียงพอแล้ว นอกเหนือจากอารมณ์แล้ว หนังสือยังเจาะลึกไปที่ความคิดของเราด้วยครับ ดรจูลี่ชวนเรามาสำรวจว่า ความคิดของเรานั้นมีอิทธิพลต่อความรู้สึกและพฤติกรรมของเราอย่างไร เธอพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าความคิดบิดเบือน หรือ negative thought pattern ครับ เช่น การคิดแบบขาวดำ คือไม่ดีก็แย่ไปเลย หรือการสรุปเอาเองโดยที่ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอ หรือการคิดอะไรเกินจริงไปซะหมด พอเราเริ่มจับได้ว่าตัวเองกำลังคิดแบบนี้ หนังสือก็สอนวิธีที่เราจะท้าทายความคิดเหล่านั้นครับ คือการตั้งคำถามกับมันว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า มีหลักฐานอะไรมารองรับไหม หรือมีวิธีคิดอื่นที่ดีกว่านี้ได้หรือเปล่า การทำแบบนี้จะช่วยให้เราไม่จมดิ่งไปกับความคิดเชิงลบมากเกินไปครับ อีกหนึ่งแนวคิดที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำ และผมคิดว่าสำคัญมาก คือเรื่องของความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือ mental resilience ครับ ชีวิตเรามันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ เราจะรับมือกับมันอย่างไร ดรจูลี่ให้คำแนะนำในการสร้างกรอบป้องกันทางใจ เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความเครียด ความเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนได้ดีขึ้น รวมถึงการดูแลตัวเองหรือ SelfCare ด้วยครับ เธอเน้นย้ำความสำคัญของการนอนหลับให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ และการหาเวลาพักผ่อนทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งเหล่านี้ฟังดูธรรมดา แต่กลับเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพจิตที่ดีครับ แล้วเราจะเอาสิ่งที่เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และการทำงานได้อย่างไรบ้างล่ะครับ ผมมองว่ามันเป็นคู่มือที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยครับ ในชีวิตประจำวัน สมมุติว่าคุณกำลังรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แทนที่จะปล่อยให้ความหงุดหงิดมันบานปลาย หนังสือสอนให้เราลองหยุด สังเกตอารมณ์นั้น แล้วลองตั้งคำถามกับความคิดของเราว่าทำไมเราถึงหงุดหงิด ความคิดนี้มันจริงหรือเปล่า แค่การตั้งคำถามง่ายๆ ก็ช่วยให้เราเห็นภาพรวม และลดปฏิกิริยาอัตโนมัติลงได้ครับ หรือถ้าคุณกำลังรู้สึกวิตกกังวลกับอนาคตมากๆ ลองใช้เทคนิคการหายใจที่หนังสือแนะนำเพื่อดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หรือลองวางแผนเล็กๆ เพื่อจัดการกับสิ่งที่กังวลทีละขั้น แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกท่วมท้น นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เพราะหลายครั้งเราคิดว่าต้องสู้กับความกังวลแบบเต็มที่ แต่หนังสือบอกว่าแค่ก้าวเล็กๆ ก็เพียงพอแล้ว นอกจากอารมณ์แล้ว หนังสือยังเจาะลึกไปที่ความคิดของเราด้วยครับ ดรจูลี่ชวนเรามาสำรวจว่าความคิดของเรานั้นมีอิทธิพลต่อความรู้สึกและพฤติกรรมของเราอย่างไร เธอพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าความคิดบิดเบือน หรือ negative thought pattern ครับ เช่น การคิดแบบขาวดำ คือไม่ดีก็แย่ไปเลย หรือการสรุปเอาเองโดยที่ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอ หรือการคิดอะไรเกินจริงไปซะหมด พอเราเริ่มจับได้ว่าตัวเองกำลังคิดแบบนี้ หนังสือก็สอนวิธีที่เราจะท้าทายความคิดเหล่านั้นครับ คือการตั้งคำถามกับมันว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า มีหลักฐานอะไรมารองรับไหม หรือมีวิธีคิดอื่นที่ดีกว่านี้ได้หรือเปล่า การทำแบบนี้จะช่วยให้เราไม่จมดิ่งไปกับความคิดเชิงลบมากเกินไปครับ อีกหนึ่งแนวคิดที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำ และผมคิดว่าสำคัญมาก คือเรื่องของความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือ mental resilience ครับ ชีวิตเรามันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ เราจะรับมือกับมันยังไง ดรจูลี่ให้คำแนะนำในการสร้างเกราะป้องกันทางใจ เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความเครียด ความเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนได้ดีขึ้น รวมถึงการดูแลตัวเองหรือ SelfCare ด้วยครับ เธอเน้นย้ำความสำคัญของการนอนหลับให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ และการหาเวลาพักผ่อนทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งเหล่านี้ฟังดูธรรมดา แต่กลับเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพจิตที่ดีครับ แล้วเราจะเอาสิ่งที่เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานได้อย่างไรบ้างล่ะครับ ผมมองว่ามันเป็นคู่มือที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยครับ ในชีวิตประจำวัน สมมุติว่าคุณกำลังรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แทนที่จะปล่อยให้ความหงุดหงิดมันบานปลาย หนังสือสอนให้เราลองหยุด สังเกตอารมณ์นั้น แล้วลองตั้งคำถามกับความคิดของเราว่าทำไมเราถึงหงุดหงิด ความคิดนี้มันจริงหรือเปล่า แค่การตั้งคำถามง่ายๆ ก็ช่วยให้เราเห็นภาพรวม และลดปฏิกิริยาอัตโนมัติลงได้ครับ หรือถ้าคุณกำลังรู้สึกวิตกกังวลกับอนาคตมากๆ ลองใช้เทคนิคการหายใจที่หนังสือแนะนำเพื่อดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หรือลองวางแผนเล็กๆ เพื่อจัดการกับสิ่งที่กังวลทีละขั้น แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกท่วมท้น ส่วนในการทำงาน หนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มากครับ โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการความเครียดและการสร้างความยืดหยุ่น การทำงานย่อมมีความกดดันเป็นธรรมดาครับ ถ้าเราสามารถระบุได้ว่าความเครียดของเรามาจากอะไร และมีเครื่องมือในการจัดการมัน เช่น การแบ่งงานใหญ่ ๆ ให้เป็นส่วนเล็กๆ การพักเบรกสั้นๆ หรือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานอย่างตรงไปตรงมา ก็จะช่วยลดความเครียดลงได้มาก นอกจากนี้การเข้าใจความคิดบิดเบือน ก็ช่วยให้เราไม่ตีความสถานการณ์ผิดพลาดครับ เช่น ถ้าเราโดนวิจารณ์ผลงาน แทนที่จะคิดว่าฉันมันไม่ดีพอ เราก็ลองท้าทายความคิดนั้นว่า มีอะไรที่ฉันสามารถเรียนรู้และปรับปรุงได้บ้าง การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้จะช่วยให้เราเติบโตและรับมือกับคำวิจารณ์ได้อย่างมืออาชีพมากขึ้นครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในหนังสือเล่มนี้คือ วิธีการที่ DrJulieSmith อธิบายเรื่องราวต่างๆ อย่างเข้าใจง่ายและเห็นอกเห็นใจครับ เธอไม่ได้บอกว่าเราต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่บอกว่าการอ่อนแอหรือการรู้สึกไม่ดีมันเป็นเรื่องปกติ และเรามีทางเลือกในการจัดการกับมัน เธอไม่ได้ให้คำแนะนำที่ซับซ้อน แต่เน้นที่การสร้างนิสัยและเครื่องมือเล็กๆ ที่เราสามารถทำได้จริงในแต่ละวัน การที่เธอใช้ภาษาที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อนเหมือนตำราจิตวิทยาทำให้ผู้อ่านทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากครับ คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังคุยกับเพื่อนที่เข้าใจเราจริง ๆ และพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ การอ่านหนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่การอ่าน แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะดูแลสุขภาพใจของตัวเองในแบบที่ยั่งยืน ครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกว่าชีวิตจะปราศจากปัญหา แต่จะสอนให้เรามีเครื่องมือในการรับมือกับปัญหาเหล่านั้นได้ดีขึ้น เหมือนกับเรามีกล่องเครื่องมือฉุกเฉินทางจิตวิทยา ที่พร้อมหยิบออกมาใช้ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากจะฝากข้อคิดสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ชีวิตในแต่ละวันมันมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาครับ บางวันเราอาจจะรู้สึกดีมากๆ บางวันก็อาจจะรู้สึกแย่ สิ่งสำคัญคือการที่เราเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจ และยอมรับในทุกๆอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา ไม่ต้องพยายามผลักไสมันออกไป แต่ให้เราลองสำรวจมัน แล้วค่อยๆ หาวิธีจัดการกับมันอย่างใจเย็น และจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว การดูแลสุขภาพใจเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายเลยครับ หวังว่าเรื่องราวจากหนังสือ WhyHasNobodyToldMeThisBefore ที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้รายการ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะทำให้คุณ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน สวัสดีครับ